สวัสดีครับ พวกผมมาจากกลุ่มระบบกำหนดเส้นทางและระบุตำแหน่งผู้มาติดต่อภายในอาคารหรือ INDOOR PROVIDING ROUTE AND TRACKING VISITORS SYSTEM นะครับ ซึ่งโปรเจกต์หนึ่งที่ผ่านมาเนี่ย พวกผมได้มีการจัดทำ Indoor Navi Application นะครับ ซึ่ง Indoor Navi Application ที่ผมพูดถึงเนี่ย เป็นระบบนำทางภายในอาคารนะครับ ที่ทำให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถไปยังจุดต่างๆ ภายในอาคารได้ตามต้องการนะครับ แต่ปัญหามีอยู่ว่า แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยผมได้มีการติดต่อกับทางโรงพยาบาลราชวิถีเนี่ยในการจัดทำระบบนำทางในโรงพยาบาลนะครับ เพื่อที่จะช่วยเหลือผู้ป่วยในการนำทางไปยังจุดต่างๆ หรือห้องต่างๆ ภายในโรงพยาบาลนะครับ แต่หลังจากที่ได้มีการพูดคุยกับทางโรงพยาบาล ทางโรงพยาบาลก็ได้มีความต้องการเพิ่มเติมที่จะให้เราทำระบบอื่นๆ เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบลงทะเบียนผู้ป่วย ระบบการนัดหมายผู้ป่วยนะครับ หรือแม้กระทั่งระบบการแจ้งเตือนการกินยาผู้ป่วยนะครับ ซึ่งในจุดเนี้ยทำให้ผู้ผมเนี่ยตัดสินใจในการเปลี่ยนหัวข้อในท้ายที่สุดนะครับ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยพวกผมเล็งเห็นว่าระบบความปลอดภัยต่างๆในออฟฟิศเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Access Control ประตูคัดกรองการเข้าออกนะครับ หรือแม้กระทั่งกล้องวงจรปิด ระบบที่ผมพูดถึงมาเหล่านี้นะครับ เป็นระบบที่จะสามารถติดตามผู้มาติดต่อ หรือระบุตำแหน่งผู้มาติดต่อได้ยากมากเลยนะครับ ซึ่งถ้าพูดถึงการระบุตำแหน่งแล้วหลายคนก็จะนึกถึงระบบ GPS นะครับ ซึ่งระบบ GPS เนี่ยจะเป็นการทำงานร่วมกันของดาวเทียมอย่างน้อย 3 ดวงนะครับ เนื่องจากว่าตัวดาวเทียมเนี่ยไม่สามารถระบุทิศทางของตัวตำแหน่งและตัวดาวเทียมได้นะครับทำให้ดาวเทียมดวงที่1เนี่ยสามารถบอกระยะห่างระหว่างจุดรับกับจุดดาวเทียมได้นะครับ โดยที่จะบอกได้เป็นรัศมีวงกว้างนะครับทำให้เราไม่สามารถระบุตำแหน่งจริงๆของพิกัดได้นะครับ ซึ่งในส่วนนี้ดาวเทียมดวงที่2เนี่ยจะเข้ามาช่วยในการลดพื้นที่นะครับ ความเป็นไปได้ของจุดนั้นนะครับ และดาวเทียมดวงที่3เนี่ยจะมาช่วยหาจุดตัดนะครับ ว่าตำแหน่งที่เราต้องการเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับ และถ้าหากจุดนั้นไม่มีดาวเทียมล่ะครับ เราจึงได้จัดทำ Visitor Tracking ขึ้นมาครับ Visitor Tracking เนี่ยจะช่วยเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยนะครับ ช่วยประสิทธิภาพการทำงานของบุคลากรนะครับ และยังสามารถระบุตำแหน่งของผู้มาติดต่อได้ครับ ซึ่งคอนเซปต์การทำงานของมันนะครับ จะเป็นการทำงานของ Beacon ร่วมกับการทำงานของอุปกรณ์ IoT นะครับ เพื่อที่จะได้เป็น Access Control และสามารถระบุตำแหน่งได้ในที่สุดนะครับ ซึ่ง Beacon คืออะไร Beacon คืออุปกรณ์ที่ถูกออกแบบมาให้ส่งสัญญาณบลูทูธที่ใช้พลังงานต่ำหรือเรียกกันว่า Bluetooth 4.0 Low Energy นะครับ ในความถี่ระดับ 2.4 GHz ไปยังอุปกรณ์ตัวรับนะครับ ซึ่งในที่นี้ก็คืออุปกรณ์ IoT ครับ ซึ่งการทำงานที่คล้ายกับตัว Beacon เนี่ยก็จะได้แก่ Wi-Fi นะครับ แต่ว่าตัว Wi-Fi เนี่ยจะมีความสามารถในการระบุตำแหน่งที่ด้อยกว่าตัว Beacon นะครับ มีราคาติดตั้งที่แพงกว่านะครับ แล้วก็มีการดูแลรักษาที่ยากกว่านะครับ ซึ่งในประเทศไทยเนี่ยบางสถานที่หรือบางบริษัทนะครับ ก็ได้มีการนำ Beacon เนี่ยเข้ามาช่วยเหลือในการแจ้งเตือนข่าวสาร เสนอส่วนลดหรือสิทธิประโยชน์ต่างๆนะครับ แล้วก็อีกทั้งยังสามารถบอกข้อมูลที่สนใจได้ด้วยครับ ซึ่งหลักการในการทำงานนะครับ ที่ผมบอกไปว่ามันสามารถเป็น Access Control ได้เนี่ย ในตัวระบบเนี่ยครับ ตัวพนักงานหรือว่าตัวบุคลากรเนี่ยครับ ก็สามารถกำหนดสิทธิ์ของผู้มาติดต่อคนนั้นๆได้ครับ อย่างเช่นว่าถ้าคนนั้นเนี่ยไม่ได้ถูกกำหนดสิทธิ์ให้ผ่านประตูนั้นๆนะครับ ประตูนั้นเนี่ยก็จะไม่สามารถเปิดได้นะครับ แต่หากผู้มาติดต่อเนี่ยคนนั้นเนี่ยได้ถูกกำหนดสิทธิ์ให้ผ่านประตูนั้นได้นะครับ ประตูนั้นก็จะสามารถเปิดได้ในที่สุดนะครับ และถามว่ามันจะสามารถระบุตำแหน่งได้ยังไงไอ้ตัวอุปกรณ์ IoT นี้นะครับ ก็จะไปติดตามประตูต่างๆ เพื่อที่สามารถเป็น Access Control ได้นะครับ แล้วก็สามารถใช้ตัวนั้นนะครับ อุปกรณ์ IoT นั้นน่ะในการระบุตำแหน่งครับ ซึ่งหลักการทำงานในการระบุตำแหน่งนะครับ ปกติแล้วเนี่ย โดยส่วนมากเนี่ยการระบุตำแหน่งเนี่ยเขาจะใช้ beacon 3 ตัวนะครับ ในการระบุตำแหน่ง หลักการทำงานมันจะคล้ายๆกับตัว GPS นะครับ ที่กล่าวไปข้างต้น แต่ว่าทางเราได้ใช้ในการกลับกันนะครับ โดยการที่เดิมทีเนี่ยจะใช้ beacon 3 ตัวในการบอกตำแหน่งของผู้ใช้นั้นๆนะครับ แต่ว่าในที่นี้เนี่ยเราจะใช้ตัวอุปกรณ์ IoT เนี่ยเป็นตัวรับสัญญาณจากอุปกรณ์ Beacon แทนนะครับ และใช้อุปกรณ์ IoT เนี่ยในการคำนวณ โดยตัวระบบนะครับจะเป็นการทำงานร่วมกันระหว่าง Beacon อุปกรณ์ IoT ซึ่งในที่นี้พวกผมได้มีการใช้เป็น Raspberry Pi นะครับ Firebase และ Web Application ครับ
ต่อมานะคะเราจะมาพูดถึงหลักการทำงานของระบบเรากันค่ะ จะเริ่มจากการที่ตัว Raspberry Pi ของเราเนี่ยค่ะ รับค่าสัญญาณมาจากตัว Beacon จากนั้นได้ทำการคำนวณหาระยะทางระหว่างตัว Beacon และ Raspberry Pi จากนั้นตัว Raspberry Pi เราจะส่งค่าที่ได้จากการคำนวณไปเก็บไว้ใน Firebase หลังจากนั้นเว็บแอปพลิเคชันของเราจะดึงข้อมูลจาก Firebase มาใช้คำนวณหาพิกัดจุด เพื่อระบุตำแหน่งลงบนหน้าแผนที่ค่ะ ต่อมาเราจะมาดูสูตรที่ใช้ในการคำนวณหาค่าระยะทาง ระหว่างตัว Beacon และ Raspberry Pi ค่ะ ค่า n ของเราเนี่ยค่ะ เป็นตัวแปรไว้สำหรับตั้งค่าความคลาดเคลื่อนในพื้นที่ ที่นั้น ก็จะมีค่า 2 ถึง 4 เราได้มาทำการทดลอง จะพูดในส่วนต่อไปค่ะ อันนี้จะเป็นสูตรการระบุตำแหน่ง โดยการใช้ปีทาโกรัสมาคำนวณหาค่าค่ะ ขั้นตอนการทำงานของเรานะคะ ก็จะเริ่มจากการเลือกหัวข้อที่ต้องการศึกษา การศึกษาค้นคว้า รวบรวมข้อมูล และวิเคราะห์ข้อมูลค่ะ หลังจากวิเคราะห์ข้อมูล เราจะนำข้อมูลตรงนั้นมาออกแบบระบบ และพัฒนาระบบ หลังจากที่เราได้ระบบมาแล้ว เราจะเอานำระบบที่ได้มาทดสอบค่ะ และสรุปผลจัดทำเอกสาร ต่อมาเราจะมาดูการทดลองหาค่า n ของสูตรการหาระยะทางกันนะคะ เราจะทำการทดสอบค่า n ทั้ง 3 ค่า ก็คือค่า 2 3 และ 4 ค่ะ เราจะทดสอบระยะห่างทั้งหมด 6 ระยะค่ะ และนำค่าที่ได้ทั้งหมดมาเฉลี่ย ต่อมาเราจะมาดูตารางทดสอบที่ระยะ 0.5 เมตร จากตารางเราจะเห็นว่าค่าที่ใกล้เคียงกับระยะ 0.5 เมตร คือค่า n เป็น 4 ค่ะ อันนี้จะเป็นตารางการทดสอบที่ระยะ 1 เมตรค่ะ ค่าที่ใกล้เคียงกับ 1 เมตรที่สุด ค่า n ก็ยังเป็น 4 ค่ะ อันนี้เป็นการทดสอบที่ระยะ 1.5 เมตร จากตารางเราก็จะเห็นค่าที่ใกล้เคียง 1.5 เมตรที่สุดก็คือค่า n เป็น 4 ค่ะ ต่อมาจะเป็นตารางระยะที่ 2 เมตรค่ะ ค่าที่ใกล้เคียงที่สุดค่า n ก็ยังเป็น 4 ค่ะ ต่อมาเราจะมาดูที่ระยะที่ 2.5 เมตรค่ะ และค่าระยะที่ 3 เมตรค่ะ ค่าที่ใกล้เคียงที่สุดเราก็ยังคงจะเห็นว่าค่า n เป็น 4 ค่ะ ต่อมาเราจะมาดูขั้นตอนการทดลองของเรากันนะคะ ต่อมาเราจะมาโชว์ในส่วนของ demo กันนะคะ
มาดูในส่วนของตัวระบบกันนะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะพบกับหน้าล็อกอินนะครับ โดยที่หน้าเนี่ยเราจำเป็นต้องกรอก username และ password ลงไปนะครับ เมื่อทำการล็อกอินเสร็จแล้ว เราก็จะพบกับหน้าที่บอกรายละเอียดของ beacon ต่างๆนะครับ ที่เราลงทะเบียนเอาไว้ โดยที่ status สีแดง disable เนี่ยครับ จะเป็นสถานะที่ปิดการใช้งาน beacon ตัวนั้นอยู่ และสีเขียว active เนี่ยครับ จะเป็นการบ่งบอกว่า beacon ตัวนั้นได้เปิดทำงานอยู่นะครับ โดยถ้าเราต้องการเปิดการใช้งานนะครับ เราสามารถไปเปลี่ยนได้ที่เมนู edit ครับ หลังจากนั้นนะครับ เราไปเปิด status ครับ ให้เป็น on แล้วหลังจากนั้นเราก็กรอกชื่อผู้ที่มาติดต่อนะครับ นามสกุลครับ เบอร์โทรติดต่อของผู้มาติดต่อครับ อีเมลครับ ครับถัดมานะครับในส่วนของ Place นะครับ จะเป็นส่วนที่กำหนดสิทธิ์ในการผ่านประตูต่างๆของผู้ที่มาติดต่อนะครับ โดยแบ่งออกเป็นหมวดหมู่ไว้ให้ตามลักษณะของผู้ที่มาติดต่อนะครับ หลังจากนั้นทำการกด Save ครับ ระบบก็จะแจ้งเตือนการบันทึกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราสามารถกลับไปดูสถานะได้ที่หน้าหลักเลยครับ นี่ครับก็อย่างที่เห็นนะครับ beacon ตัวแรกก็ได้ทำการเปลี่ยนสถานะจาก disable เป็น active แล้วนะครับ ซึ่งถ้าเราอยากรู้ว่าผู้มาติดต่อคนนี้อยู่ที่บริเวณไหนนะครับ เราสามารถดูได้ด้วยการกด map ครับ หลังจากนั้นระบบก็จะทำการ แสดงตำแหน่งของผู้มาติดต่อคนนั้นนะครับ ว่าอยู่บริเวณไหน เพียงเท่านี้นะครับ คุณก็สามารถรู้ตำแหน่งของผู้มาติดต่อ และยังสามารถกำหนดสิทธิ์การเข้าออกต่างๆ ของผู้มาติดต่อได้ผ่านตัวระบบนี้ด้วยครับ
ต่อมาจะเป็นการสาธิตการปลดล็อกประตูกันนะคะ เมื่อผู้ที่ไม่มี beacon เดินเข้ามาประตูจะไม่สามารถเปิดได้ค่ะ แต่เมื่อผู้ที่มี beacon และ beacon นั้นได้รับการอนุญาตให้ผ่านเข้าออกในพื้นที่นั้น ประตูจะสามารถปลดล็อกได้ค่ะ แต่ถ้าหาก beacon ถูกถอนสิทธิ์ในการเข้าออกพื้นที่นั้น ผู้ที่ถือ beacon ก็จะไม่สามารถเข้าออกในพื้นที่นั้นๆได้ค่ะ ต่อมาจะเป็นสาธิตการระบุตำแหน่งค่ะ จากการศึกษาก็พบว่าการทำงานของบลูทูธยังมีการคลาดเคลื่อนอยู่มาก เนื่องจากปัจจัยสิ่งแวดล้อมต่างๆ ทำให้การคำนวณหาระยะทางและการระบุตำแหน่งมีการคลาดเคลื่อนและไม่คงที่ค่ะ แนวทางในการพัฒนาต่อไปได้ในอนาคต คือ 1. ทำให้รองรับการวิเคราะห์ข้อมูลของผู้มาติดต่อ 2. ทำให้มีประสิทธิภาพในการระบุตำแหน่งที่แม่นยำมากยิ่งขึ้น 3. ทำให้ระบบมีความปลอดภัยที่มากยิ่งขึ้น และ 4. ทำให้ระบบมีการประมวลผลการทำงานที่รวดเร็วยิ่งขึ้นค่ะ มีคำถามอะไรจะถามเพิ่มเติมไหมคะ